เข้า 93 เต็มๆ เลยลูก
โอ้ ครับ
แม่รออยู่
ครับ
นั่นล่ะ ไอ้มันเจ้าของมาวันถูกเต็มๆ เลยลูก ไม่ได้กลับเลย 93 ตัวเดียว
โอ้ ครับ
แล้วเจ้านั้นก็บอกว่าวิ่ง 3 แม่ว่าถ้า 3 มาก็ 73 83 93 แค่นั้น วงให้สามตัว ถูก 93 จ้ะ
โอ้ ครับ
ตรงๆ เลยเนาะค่ะแม่
จ้ะ เข้าเต็มๆ เลย แต่งวดนี้เนาะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่ร้อยเอ็ดครับ
จ้า โอ้ย แม่รออยู่ แม่เข้าเต็มๆ ลูกเข้าโต งวดก่อนมันให้ 91 เนาะ มันออก 90 แม่ลูก
ครับ
โอ้ย งวดนี้จังได๋ก็สิเข้าอีกอยู่ดอก
โอ้
งวดเมื่อกี้เนี่ย มันหลัก 10 7 8 9 หลักหน่วย 3 4 5 มันเข้า 93 เต็มๆ เลยลูก
โอ้ มัน ครับ
แม่รออยู่ นั่นล่ะ ไอ้มันเจ้าของมาวันถูกเต็มๆ เลยลูก ไม่ได้กลับเลย 93 ตัวเดียว
โอ้ ครับ
แล้วเจ้านั้นก็บอกว่าวิ่ง 3 แม่ว่าถ้า 3 มาก็ 73 83 93 แค่นั้น วงให้สามตัว ถูก 93 จ้ะ
โอ้ ครับ
ตรงๆ เลยเนาะค่ะแม่
จ้ะ เข้าเต็มๆ เลย แต่งวดนี้เนาะ
ค่ะ
เริ่มต้นงวดนี้ใหม่
ครับ
ทีนี้ 5 6 7 ต้องมาหนึ่งตัวจ้ะ เขียนลงเลย เลขวิ่ง 5 6 7 ต้องมาหนึ่งตัว
ครับ
ค่ะแม่
ทีนี้เลขติดเลขหลักหน่วย 3 4 5 เหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วทีนี้จับคู่
ค่ะแม่
53
53
54
54
55
55 นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวละสามตัวจ้ะ 63
63
64
ครับ
65
ครับ
73 74 75
ครับ
เลขงวดนี้เก้าตัวเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ
น่าจะวิ่งให้วิ่ง 6 กับ 7 เป็นตัวเด่นที่สุดในเลขวิ่ง 5 6 7 เด่นที่ 6 กับ 7
ครับ
เป็นหลัก 10 หลักหน่วยให้ 3 4 5 เนี่ย แม่ชอบตัวเดียวคือ 4 4ตัวเดียวจะเป็นหลักหน่วยงวดนี้จะจริงไหม ถ้าเลขเด่นจากวงกลมให้ตัวเด่นจะมี54
ค่ะ
64 74 3ตัวค่ะ
อ๋อ 54
วงให้วงเลยจ้ะ54 64 74ค่ะ
ครับ อืม
ถ้าชอบที่สุดใน3ตัวนี้พิเศษที่สุดคือ64ตัวเดียว
โอ้ครับ
แม่มัก64หลายกว่าหมู่เนาะค่ะ
แต่ถ้า 64ไม่มาจะเป็น74ทันทีตัวรอง
ครับ
เลขทั้งหมด9ตัวนี้งวดเมื่อกี้มันเป็น789หลักหน่วย3 4 5เหมือนเดิม
ครับ
มันเข้า93เต็มๆเลยลูกเมื่อกี้นี้
ครับ
ทีนี้แม่ไม่ชอบ3แม่ชอบหลักหน่วยที่4นะคะ
ครับ
4เพราะว่าหลายสูตรแต่ละสูตรมันจะติด4แทบทุกตัวก็เลยเด่น4เป็นท้าย เรียกว่าที่จะเข้าจริงไหม ชอบที่สุดคือ64รองลงมาคือ74กับ54
อืมครับ
เลขเราเพิ่งทำออกมาแต่งวดเมื่อกี้เนี่ยพอวันสุดท้ายแล้วฝันดีมากเลยลูกคิดว่าเลขเข้าเต็มที่
ครับ ครับ
งวดเมื่อกี้ฝันว่าเขาไปขายเนื้อแดดเดียว ขายเนื้อแดดเดียวเราก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาหรือไม่เอาเนาะมันเหมือนกับมันเน่าหรือไม่เน่า
ครับ
ตัดสินใจห่อเอาเลยก็เลยว่าเลขชุดเราต้องเข้าแน่นอนแต่ราคามัน70 บาทเลยมาห่วงว่าเลขมันจะเป็น70ไหมงวดนั้นเพราะราคามัน70ที่จริงมันมาเข้าเลขของตัวเอง
ครับ
93ตัวเดียวงวดนี้เราก็ต้องดูวันอาทิตย์สุดท้ายก่อนว่าเราเสี่ยงจะเป็นยังไง
ครับ
เสี่ยงดีเสี่ยงแล้วฝันดีไหมเนี่ย9ชุดนี้งวดเมื่อกี้พอเลขใกล้จะออกฝันดีมากเลยฝันว่าได้เอาเนื้อนั่นแหละเนื้อแดดเดียวที่แรกจะไม่เอาหรอกว่ามันไม่สวย
ครับ
กลับไปมาก็ห่อเอาเข้าเต็มๆเลยลูกคือ93ตัวเดียว
ครับ
FC ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วพิจารณาแล้วก็ดูให้ดีแม่เลยเข้า93เต็มๆเมื่อกี้นี้ไม่ได้กลับเลย
โอ้ครับ
บ่ได้กลับ
งวดนี้แม่ก็มั่นใจนะมันทำลงตัวค่ะ
ค่ะ
ครับ
แม่ว่ามันจะออก64นะไม่64ก็74เพราะอะไรจึงว่าอย่างนี้ราชินีอายุ46ปีอ่ะมันมาเข้าในตำราของแม่พอดีเลย
ครับ
มันเกิดวันที่3วันนี้
ครับ
ค่ะ
อายุ46ปีถ้าหากเลขมันดัง46ก็จะไม่ออกมันจะเป็น64มันจะเป็น74 47ทันทีทุกตัวให้กลับตัวด้วยและเล่นบนล่างค่ะ
ครับ
กลับตัวด้วยและกบนล่างค่ะ
ค่ะแม่ แต่ว่าอันแม่บ่ทันฝันบ่ค่ะงวดนี้
แม่เขาก็เฮ็ดออกมาแม่บ่เนี่ยบ่ทันฝันดู
จ้ะ
ยังทันได้ฝัน ฝันเนี่ย คิดไหมว่าวันเมื่อกี้มาฝันก่อนหวยออกอะไหมลูกมันเป็นได้ยังไง
ฝันดีแฮง
ฝันคืนวันที่15แหม
ค่ะ
เสี่ยงเสี่ยงมาเสี่ยงมามาฝันคืนวันที่15ว่าเขาเอาเนื้อมาขายเนื้อแดดเดียว ดูแล้วดูอีกว่ามันแพงราคามัน70 บาทนั่นคือว่าเลขจะออก70แล้วนะ
ครับ
ในความเห็นนี้ แต่มาแล้วเลขเรามันเข้าเต็มๆมันจะเกี่ยวกับเลขเราที่ทำออกมา93ไม่ได้กลับเลย งวดก่อนนี้ก็เหมือนกันให้แม่ที่ให้เด่นที่มี90ใช่ไหม
อืม
แม่เด่นให้91ตัวเดียวมันออก90ใช่ไหมงวดเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
เลขวิ่ง901มันมาด้วยกันใช่ไหมลูก
ครับใช่ครับ
มันมา90เนี่ยสูตรนี้มันมาด้วยกันบ่อยเหมือนกัน เนาะ90มันมาเข้า แต่แม่มาจับหลักหน่วยมันเป็น1
ค่ะ
แต่หลักเลขวิ่งมันเข้าทั้งสองตัวเลย90เข้ามาด้วยกัน
ค่ะ
มัน
งวดนี้นะ
เลขลักนี่
มีอะไรถามมาเลย
เลขลักนี่ก็มีโอกาสมานำกันเนาะค่ะแม่ เลขเด่น
5 6 7แม่ว่าบ่มาดอกงวดนี้แม่ประกัน
โอ้
แต่แม่ประกันเลยว่าเลขหลักสิบแม่ไม่เคยพลาดนะลูกนะ ปีหนึ่งผิดแค่ครั้งเดียว5 6 7ต้องมาหนึ่งตัวแน่นอน
ครับ
รับประกันเลยค่ะ
ครับ
5 6 7ต้องมาหนึ่งตัว
อืมครับ
แต่หลักหน่วยก็มีโอกาสพลาดบ้าง
ค่ะ
แต่ในสามตัวนี้แม่ประกันเลยต้องติดแน่นอน
โอ้
ใครมีตัวดีที่ใดตัวหนึ่งเอามาใส่เลยใส่5ใส่6ใส่7แต่5แม่ไม่ชอบแล้วแม่เด่นให้6กับ7แค่นั้น เป็นตัวเด่นที่สุดเลขวิ่งวิ่งได้เลย6กับ7
ค่ะ
มั่นใจค่ะมั่นใจ
ค่ะแต่ว่า
เลขวิ่งไม่พลาด
ชอบที่สุดนี่จะเป็น64เนาะค่ะแม่
แมน
อืม
ถ้าลองลงมาถ้า64มันไม่ออกตรงๆมันจะเป็น54กับ74เท่านั้น
ครับ
เพราะว่าเลข64วันนี้ยังไงก็จ่ายครึ่งอยู่แล้วลูกมันเลขดัง
ครับ ครับ
ค่ะ <chuckles>
แต่ถ้าหากใครได้ดูคลิปนี้แล้วอยากไปซื้อลอตเตอรี่ไปเลย ส่วนมากเลขแม่จะขึ้นบนมากกว่าล่างนานๆลงล่างทีแต่มีเขาบอกว่า มีเจ้าหนึ่งมันตรงของแม่เขาบอกว่าเลขของเขาเป็นล่างมันจะจริงไหมแต่เราก็ต้องเล่นบนล่างนั่นแหละ
อ๋อ
มันมีโอกาส เต็ม 100% เลยวันนี้ทำลงมาตัวอีกว่า
ค่ะ
แล้วเขาก็ให้วิ่ง9วิ่งอะไรถ้า9มาในงวดนี้แม่ว่า9เป็นล่างอีกแน่นอน
ครับ
แต่ตัวของเรานี่จะเป็นบน ถ้า9มามันจะเป็น94
ครับ
94 96 97ไปอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า
ถ้า9ยังมีอยู่นะแต่สูตรแม่ไม่มี9เลย แม่ขอลองเชื่อสูตรของเราก่อนเพราะว่าเลขเรามีชัวร์เมื่อกี้ก็มีแต่คนว่า9 9ก็9ก็เข้าจริงแต่สูตรของเรามันมี9เนาะ
ครับ
มันก็เข้าเต็มเต็ม แต่วันนี้เราไม่มี9แต่แม่คิดว่า9จะไม่ติดจะจริงไหมเพราะว่าสูตรแม่ไม่มี ถ้า9มาต้องเป็นล่างอีก
ครับ
นะคะถ้า FC คนไหนถ้ามั่นใจก็ไปซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ เผื่อเพราะว่ามันยังไม่ดังเนาะ
ครับ
มันก็จะได้ลอตเตอรี่เอาไว้อยู่เนี่ยซื้อสักใบสองใบไว้ เผื่อจะได้รางวัลที่หนึ่งเด้อ
ค่ะ
ครับ
แม่เนาะ
แต่ว่าส่วนมากของแม่นี่มันสิมาบนเนาะค่ะ
ใบสองใบ แม่มั่นใจบนนั่นแล้วในตัวแม่เนี่ย
ค่ะ
จ้าเลขแม่ว่าหันงวด90มันก็เป็น อ้อย91มันก็ยังออก90บนมันบ่ลูก
ค่ะใช่
ครับ
งวดเมื่อนี้ก็93บนอีก
อืมครับ
แต่ว่ามันเคยเป็นนะ3-4 ครั้งมันลงล่างครั้งหนึ่ง มันเป็น3-4 ครั้งจะลงล่างครั้งหนึ่ง
อืมครับ
จะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
วันนี้แม่ก็ยังมั่นใจว่าเป็นบนอยู่นะคะ
ค่ะ
ครับ
ให้ซื้อไว้เลยค่ะแล้ว FC
ครับ
ถ้าฟังของแม่ละเอียดไม่พลาด5 6 7ต้องมาหนึ่งตัวแน่นอนหลักสิบ
ครับ
หรือเป็นเลข10ชอบตัวไหนเอาใส่ได้เลย แต่แม่คำนวณออกมาแล้วนี่เนาะ
ครับ
54 64 74เนาะ
ค่ะ เดี๋ยวสิตามโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงเนาะค่ะแม่เป็นความฝันคุณแม่นะคะ
น้อง
ค่ะเพื่อ
ไม่ได้ยินเหรอคะ
ได้ยินอยู่ค่ะแม่ ฮัลโหลจ้าได้ยินบ่จ้าแม่
จ้า
ค่ะเดี๋ยวหนูสิตามโค้งสุดท้ายอีกทีนึงเนาะค่ะแม่บัดเทื่อแม่ฝันดีนะคะ
จ้าจ้าจ้าอย่าลืมมีแค่นั้นแหละลูกเอาเป็นคำสุดท้ายคือตามกงสุดท้ายความฝันเนาะลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางขอบคุณค่ะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
แนวทางของคุณแม่ร้อยเอ็ดนะครับผมประจำงวดวันที่ 16 นะครับผมเนาะ ล่าสุดนะครับผมตัวเน้น 64 นะครับผมแล้วก็ 74 แล้วก็ 54 นะครับงวดก่อนคุณแม่ก็ได้ 93 ตรงๆเลยนะครับผมเนาะเป็นสูตรคำนวณของคุณแม่นะครับผมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับให้ FC พิจารณาแนวทางทุกตัวที่แอดมินได้นำเสนอไปนะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผมเนาะ มีเลขหลักแล้วก็เลขหน่วยนะครับผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ